King the Land เป็นซีรีส์เกาหลีที่ว่าด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับกูวอนทายาทตระกูลของแชบอลที่ไม่สามารถทนกับรอยยิ้มอันจอมปลอมเหล่านั้นได้ เขาได้พบกับชอนซารังผู้ที่มาพร้อมกับรอยยิ้มอันสดใสเสมอ แม้ในเวลาที่เธอไม่ต้องการ เนื่องจากลักษณะงานของเธอที่ต้องยิ้มแย้มสดใสอยู่เสมอ ทั้งคู่ต่างก็ตามหาวันที่มีความสุขที่ทำให้พวกเขาสามารถยิ้มออกมาได้จากใจอย่างแท้จริง โดยเรื่องราวของซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับชม King the Land สโบท็อปมั่นคง รวดเร็ว ถอนได้จริง ชื่อนี้การันตีด้วยความไว้วางใจจากผู้ใช้มามากกว่า สิบ ปี ตอนที่ แปด รอยจูบกลางสายน้ำ เมื่อกูวอนอาศัยจังหวะที่กำลังแต่งตัวเข้าพิธีอภิเษกย้อนยุคแบบจำลอง ได้หลอกให้เจ้าชายซาเมียแต่งตัวชุดคนกวาดขยะ โดยอ้างว่าเป็นเครื่องแต่งกายที่มีเกียรติสูงสุด เจ้าชายอาหรับเชื่อกูวอนเฉย ส่วนกูวอนก็แต่งตัวในชุดเจ้าบ่าวเข้าพิธีอภิเษกกับซารัง แต่พิธีก็ยังไม่ทันจะเสร็จ เจ้าชายซาเมียที่เพิ่งรู้ตัวว่าโดนหลอกก็เข้ามาโวยวายใส่กูวอน ถือไม้กวาดวิ่งไล่ตีอย่างกับเด็ก ซารังได้แต่ยืนมองผู้ชายทั้งสองด้วยความเหนื่อยใจ ในเวลาต่อมาในคืนวันก่อนที่เจ้าชายซาเมียจะกลับ เขาเชิญซารังมาร่วมรับประทานอาหารค่ำสุดหรูเป็นการส่วนตัว โดยให้กูวอนแต่งตัวเป็นบริกรคอยเสิร์ฟอาหาร กูวอนต้องทำตาม เพราะเป็นข้อบังคับที่ระบุเอาไว้ในสัญญา หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าชายอาหรับก็หยิบเอาแหวนเพชรราคาแพงออกมาขอซารังแต่งงาน กูวอนเห็นเข้าจึงเข้าไปแย่งแหวนวงนั้นเอาไว้กับตัว แต่ซารังก็ขอแหวนคืนจากกูวอน ก่อนที่จะเอาไปคืนกับเจ้าชายซาเมีย พร้อมกับปฏิเสธด้วยคำพูดอันสุดนุ่มนวล เจ้าชายอาหรับคอตกด้วยความผิดหวัง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เคารพในการตัดสินใจของเธอ และเมื่อถึงวันเช็คเอาท์มาถึง ซาเมียโผล่เข้าไปกอดกับกูวอน พร้อมกับเอ่ยปากออกมาว่า โชคดีเพื่อน แล้วจะกลับมาอีก กูวอนตอบกลับด้วยสีหน้าไร้รอยยิ้มว่า ถ้านายกลับมาอีก ฉันจะปิดโรงแรมหนี โดยหลังจากที่ดึงตัวเจ้าชายซาเมียมาพักที่โรงแรมคิงส์ผ่านไปได้ด้วยดี ท่านประธาน พ่อของกูวอนก็กล่าวชื่นชมเขายกใหญ่ ณ จุดนี้เอง กูวอนเริ่มได้แรงบันดาลใจที่จะต่อกรกับฮวาลัน ในการแย่งชิงตำแหน่งผู้สืบทอดคิงส์กรุ๊ป เขาต้องการหาความจริงเรื่องแม่ของเขานั่นเอง ภาพตัดกลับมาที่เพื่อนสนิทของซารังได้ชวนเธอไปซาวน่าเตาไฟเพื่อชวนไปขายสินค้าปลอดภาษี กูวอนจึงขอตามไปด้วย เพื่อนสาวของซารังจึงอาศัยจังหวะนั้นเข้าหากูวอนและคะยั้นคะยอให้เธอเผยความรู้สึกในใจกับซารัง กูวอนจึงตัดสินใจนัดซารังให้มาดินเนอร์ในวันรุ่งขึ้นนั่นเอง ภาพตัดกลับมาที่ร้านอาหารที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้เป็นอย่างดี พนักงานคนเดียวในร้านก็คือกูวอน และเมื่อซารังมาถึง เขาเดินไปต้อนรับด้วยความสุภาพ ก่อนจะแนะนำตัวเองว่าเป็นเชฟในวันนี้ แต่ซารังสงสัยว่าเมื่อวันก่อนเขายังปอกหัวหอมไม่เป็นอยู่เลย ในวันนี้จะเป็นเชฟจะกินอาหารได้หรือไม่ กูวอนจึงตอบกลับด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนวลว่า เขาได้ฝึกจากเชฟชั้นนำเพื่อวันนี้โดยเฉพาะ ซารังได้ยินก็ตบมือให้ด้วยความชื่นชมในความพยายามของเขา และเมื่อกูวอนนำอาหารมาเสิร์ฟแต่ละเมนูทั้งดูดี หน้าตาและรสชาติไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณหนูที่มีคนทำทุกอย่างมาให้ทั้งชีวิต จะมุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝน เพื่อวันนี้โดยเฉพาะเพื่อซารัง แต่ เมื่อถึงตอนทำสเต็ก กูวอนทำโชว์โรยเกลือโปรยหิมะ แต่ทำไม่รู้อีท่าไหน ไฟเกิดลุกท่วม อย่างกับผักบุ้งไฟแดงกันเลยทีเดียว และเมื่อควันลุกท่วมขึ้น เครื่องฉีดน้ำดับเพลิงอัตโนมัติก็ทำงาน ไฟฟ้าดับ กูวอนก็รีบวิ่งไปคว้าตัวซารัง สายน้ำที่ไหล แสงไฟสลัวที่รอดผ่านกระจกภายนอก ก็ก่อเกิดเป็นบรรยากาศอันสุดแสนจะโรแมนติกขึ้นมา ทั้งสองจูบกันอย่างหวานซึ้ง จูบแรกที่ยืนยันความรู้สึกของกันและกัน แล้วตอนที่แปดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วย ขอบคุณครับ